Situation สถานการณ์ read the joke ให้อ่านโจ๊กนะครับ ต่อไปนี้อ่านโจ๊กไม่ได้อ่านข้าวต้มนะครับ <laughs> เล่นมุกอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับ โจ๊กแปลว่าบทตลกครับ อ่านเรื่องนี้เกี่ยวกับบทตลกอ้าวอ่านไปแล้วจะตลกหรือไม่อย่างไรมาดูกันนะครับ
Smile 1นะครับ วิชาภาษาอังกฤษหน้า 51 นะครับผมนะเข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับเราคุณครู ไอนะครับนะพอพูดเยอะแล้วไอ match นะครับอ่านว่า match แปลว่าจับคู่นะครับ and แปลว่าและนะครับ trace แปลว่าลาก เขียนทับรอยนะครับ เขียนรอยทับลงไป ดังนั้นจับคู่ในที่นี้ก็คือ <coughs> เป็นรูปคำกริยานะครับนะ คำกริยาในที่นี้ภาพนี้คือคนกำลังขุดดินนะครับนะ ก็ให้ จับคู่คือ match นะครับ จับคู่มาที่คำว่า dig นะครับ dig ก็ให้นักเรียน trace ลงไปคำว่า trace ลงไปก็แปลว่าเขียนตามรอยนะครับ หรือเขียนทับลงไปนะครับนะเขียนทับลงไปเลยว่า d นะครับตัว d นะครับ i g นะครับ dig นะครับ อ่านว่า dig d เท่ากับดอเด็กนะครับนะ i เท่ากับสระอีนะครับ g เท่ากับ g เนี่ยคุณครูสอนครั้งแรกๆบอกว่า g เท่ากับจอจานก่อนนะครับ แต่หลังจากนั้นนักเรียนค่อยๆจำนะครับ เท่ากับกอไก่ก็ได้คอควายก็ได้นะครับ ในที่นี้เท่ากับกอไก่นะครับ เลยอ่านว่า dig นะครับ dig ในที่นี้เราใส่ไม้ตีเข้าไปนิดหนึ่งอ่านว่า dig นะครับ แปลว่าขุดนะครับนะ แปลว่าขุด เป็นคำกริยานะครับ อันนี้นักเรียนถ้าแปลไม่ออกนี่จับคู่ไม่ถูกแน่นอนนะครับ <coughs> ส่วนภาพนี้นักเรียนรู้ว่าว่ายน้ำนะครับนะ แล้วบางคนก็ <coughs> รู้คำกริยาด้วยนะครับว่า ว่ายน้ำคือ swim ดังนั้นถ้านักเรียนที่เก่งก็ลากมาที่คำว่า swim ว่ายน้ำ <coughs> ส่วนภาพนี้เป็นภาพอะไรครับลูกๆ เป็นภาพกระโดดนะครับ ถ้าลูกๆรู้คำศัพท์คำกริยาก็เขาเรียกว่า jump นะครับ jump นะครับ กระโดด ส่วนภาพนี้นะครับ <coughs> บินนะครับ บิน ลูกรู้ไหมครับ บินเนี่ย บินนี่ก็คือ fly นะครับ fly fly นะครับ fly ส่วนภาพนี้นะครับ เป็นภาพปีนป่ายขึ้นไปนะครับนะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า climb นะครับ climb แปลว่าปีนป่าย นะครับ หมดแล้วนะครับอาทวนนะครับ ภาพนี้เรียกว่า dig ภาพนี้เรียกว่า swim นะครับว่ายน้ำเป็นคำกริยานะครับนะ ภาพนี้คำกริยาคือ jump กระโดด ภาพนี้คำกริยาคือ run นะครับอ๋อ run คุณครูยังไม่ได้สอนเมื่อกี้ run นะครับแปลว่าวิ่ง ภาพนี้คือ climb นะครับ แปลว่าปีนป่าย และภาพนี้คือ fly แปลว่าบิน นี่นะครับ jump กระโดด fly บิน dig ขุด swim ว่ายน้ำ run วิ่ง climb นะครับ แปลว่า ปีนป่าย คุณครูพยายามเขียนนะครับนะตัว M เท่ากับมอม้า และก็ตัว B เท่ากับบอยไม้ ดังนั้นตัว M กับตัวบอยไม้ ก็ไม่ต้องอ่านอ่านยากนะครับนะนี่อย่าว่าแต่เด็กป.1 เลยนะครับ คนจบปริญญาตรีแล้วก็อ่านยาก คุณครูพยายามเขียนอย่างนี้นะครับ ลูกอย่าไปอ่านว่าใครลมนะ ให้อ่านพยายามอ่านยังไงก็ได้ให้อ่านว่า climb นะครับ คุณครู ขอยอมรับนะครับว่าวิธีเขียนของคุณครูนั้นเป็นสไตล์ของคุณครูเองนะครับอย่าไปเทียบกับคนอื่นนะครับ คือพยายามเทียบให้เห็นว่าตัว C เท่ากับคอควายนะครับ ตัว L เท่ากับลอลิงนะครับ ตัว I เท่ากับสระไอ ตัว M เท่ากับมอม้า ตัว B เท่ากับบอใบไม้ เขียนอย่างนี้นะครับ แต่ให้อ่านว่า climb นะครับ อ่านว่า climb นะครับ แปลว่าปีนป่าย จบหน้า 51 นะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.